ที่ดินสปก.คือเอกสารแสดงการครอบครองที่ดินที่สำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมหรือสปก.กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ออกให้กับประชาชนเพื่อเข้าทำประโยชน์เฉพาะการเกษตรในเขตปฏิรูปที่ดินตามพระราชบัญญัติการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด ปัจจุบันมีเกษตรกรถือครองที่ดินสปก.หนึ่งจุดหก ล้านรายรวมกว่า ยี่สิบสอง ล้านไร่ แต่ปัญหาที่สะสมมาหลายสิบปีนั่นก็คือเอกสารสิทธิ์ที่ดินสปก.มีข้อจำกัดมากมายทั้งห้ามเปลี่ยนมือการครอบครองห้ามซื้อขายยกเว้นแต่การถ่ายโอนตามมรดกให้กับทายาทตามกฎหมายเท่านั้น รวมไปถึงข้อจำกัดในการเข้าถึงแหล่งเงินทุนทำให้เกษตรกรมีการลงทุนเพื่อการพัฒนาผลิตภาพน้อยกว่าที่ควรจะเป็นส่งผลต่อรายได้และความมั่นคงในการประกอบอาชีพของเกษตรกรในระยะยาว การปลดล็อกที่ดินสปก.เปลี่ยนให้เป็นโฉนดที่ดินจึงเป็นทางออกที่สำคัญสำหรับเกษตรกรซึ่งรัฐบาลเศรษฐาได้เร่งดำเนินการทันทีที่เข้าบริหารประเทศ ผลักดันเปลี่ยนที่ดินสปก.เป็นโฉนดเพื่อการเกษตรขยายโอกาสต่างๆให้กับเกษตรกรโดยให้สิทธิเกษตรกรที่ได้รับอนุญาตให้เข้าทำประโยชน์ในที่ดินไม่น้อยกว่า ห้า ปีนับตั้งแต่วันที่ระเบียบบังคับใช้ เปิดให้เกษตรกรลงทะเบียนยื่นคำขอได้ที่สปก.ทุกจังหวัดหรือหน่วยบริการเคลื่อนที่ของสปก.และผ่านระบบออนไลน์ทางเว็บไซต์สปก.โดยรัฐบาลดีเดย์มอบโฉนดที่ดินเพื่อเกษตรกรรมจากที่ดินสปก.ฉบับแรกให้แก่เกษตรกร เจ็ดสิบ จังหวัดเพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ในวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หลังจากนั้นคาดว่าจะออกโฉนดได้ครบทั้งหมดภายใน ห้า ปี